เสียงเขาตัดหญ้า จากดอกแม่หยังอะจ้ะสีชมพูนี่ วันนี้อากาศ ฝนจะตกจ้ะ ฝนเหมือนจะตกเลย ต้นอีหยังเนาะสีชมพูนี่เนาะ บ่แน่ใจว่าเป็นต้นอีหยังจ้ะ ดอกกำลังงามเลย เดี๋ยวก็สิ ร่วงโรยตามเวลา แต่ตอนนี้งามคัก สีชมพู เป็นบรรยากาศจ้ะ โอ้มันตัดหญ้า ไม่ใช่สิตัดเอาก้อนหิน <laughs>
โอ้ทุกคนวันนี้กินอะไร
อืม กินอะไรดี
กิน
อย่าเพิ่งเอาหน้าเข้านะมันร้อนอยู่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม โอ้
โอ้สวยงาม Lasagne
ลาซานเย่
นี่ไป
โอ
โอ้โหหอมมากเล็ก
้ อือหือ
อันนี้ให้แม่ชิวชิมนะแม่ไม่ได้ชิม <laughs> นั่นแหละอบอย่างเดียวทำอย่างเดียว กำลังร้อนๆเลยทุกคน Lasagne วันนี้ Lasagne นะทุกคน
อือหือ
นี่วันนี้ไม่มีวิธีนะแต่ว่าก็เป็นผงสำเร็จรูปเนาะ
อือหือ
นั่นแหละ
แล้วก็มีผัก
อืมมีผักด้วย
ผักสด
อืม
ทักทายทุกคนบักยองอยู่ตรงนี้
เออ
สวัสดีครับทุกคน
อืมทุกคนแมทธิวไปฟุตบอลจ้าเพิ่นบ่ให้ท่ามื้อนี้เนาะกะตามใจเพิ่นจ้ามื้อใดให้ท่ากะต้องท่าจ้ามื้อใดบ่ให้ท่ากะตามนั้นจ้าเพิ่นก็ไปฟุตบอลเนาะกลับมากินคนเดียวจ้ะหั่นล่ะ
อือฮึ
โอเคจ้ะทุกคนกินข้าวแลงกันเด้อหั่นล่ะ
อือฮึ You can start.
เอาเลยเอาเลย อืม อ่ะ
I I I take นิดหน่อย then I can take มากๆ in Hawk out. Thinking forward, you know.
อือฮึ เป็นตาแซ่บ เนาะ
But this was a little bit too little, maybe.
ให้แมทธิวชิมไหมเนี่ย
Matthew?
เออ
Ja.
ไม่รู้รสชาติยังไง
<laughs> ไม่รู้
แต่ก็อร่อยแล้วเพราะว่าผงเอ
Yes, I feel.
ผงสำเร็จเขาอร่อยอยู่แล้วทุกคน
มามาเลยดี
โอ้ทางนี้
อือหือ
ทางนี้เอาพักจ้ะ
ดูทุกคน
อืม
อร่อยไหม
กินไป
ต้องเอาให้หมด
ให้หมดแบบไหน อ๋อแบบไหน เอาอีกเลยเอ้ยไม่อิ่มหรอกลูก
I tell you, you can take same me. <laughs>
ไม่อิ่ม ก็เหลือน้องเหลือพ่อห่อข้าวเหลือเยอะอยู่
Yes, no problem. It's still a lot.
อืมกินเลย
โอ้ทุกคนดูสิ
อืมนั่นแหละ
อืม
โอเค
อย่างนี้โอเคทุกคนกินเลยผมต้องใส่ข้าวพอ
Oh, oh, you have cowpot with lasagne?
ครับ
Not lasagne with cowpot.
ทุกคนผมชอบกินแบบนี้โอเคกินเลย
You have test now? Today in school?
มีสอบภาษา music แล้วก็ national test in math.
How it going?
Hmm?
How do, how is the thing going?
I think it went good.
In both? Oh.
And tomorrow we have the last national test in math.
Tomorrow again, not? Oh, Rom.
ต้องเป่าอือฮึดูทุกคนผมชอบทำให้ข้าวโพดร้อน
Only capo. No, it's good. Same as this. Tomato and
<laughs>
mm.
แต่วันนี้ไม่กินขนมปังแห้งเราต้องกินผักเยอะมาก because it's good for you.
What food you get at school?
มันฝรั่ง potato.
Oh. With? Bara det?
I only ate that.
Mm.
I only ate potatoes to school.
So it was no good food today. <laughs>
ไม่รู้
Du vet inte? You not try?
บอกผมกินมันฝรั่งเฉย
Wednesday it's gonna rain
ๆอ่ะ
สามสิบ millimeter.
อืม
สาม nej, สามสิบสอง millimeter.
It's almost summer and no sun
Yeah, almost <laughs> almost summer, yeah.
and no sun.
Prova inte. Det
ให้แมทธิวชิม
Mm.
ให้แมทธิวชิมแล้วก็แล้ว เพราะว่า ก็ใส่เครื่องปรุงก็เสร็จ
มันแซ่บอีหลี
อาหารเกือบทุกอย่างอะแม่ไม่ได้ ชิม
Det med, det med att du sim good, yeah. Because it's อร่อย
อืม
ชิมหนึ่งคำบอก
ทำเองก็ไม่เป็นหรอกก็ซื้อไอ้กล่องสำเร็จมา
อือฮึ
แล้วก็มาปรุงนิด หน่อย
But same, this look like a lot of food, but it's not actually when you start taking.
เหรอ
<laughs> Yeah, I mean, uh, four pieces, maybe five. <laughs>
อืม อืม
ชิมบอกไหมหนึ่งคำ
บอ
บอก
<laughs> ชิมได้จ้ะมันเป็นหมูเนาะจ้ะชิมได้แต่ว่ากะอ่าบ่ชิมอะนะทุกคน <laughs> บ่ชิม
Your mom, your mom is a little bit strange, yeah. Shh, she coming. Shh, she coming.
นินทาคนไทยเหรอฝรั่ง
No, I speak with Alexander.
ทักทายทุกคน
But I speak about you.
ก็ใช่ไง
<laughs> Yeah.
นินนินทาคนไทยใช่ไหม
<laughs>
ฝรั่ง
Yeah, yes. <laughs>
<laughs> นั่นแหละทุกคน
But the problem is you have it on video, so I cannot say I not say anything.
ก็ใช่ไง
Yes, no good.
อืม
Maybe I must sleep outside tonight.
ใช่
Try.
แล้วอายเป็นคนคลิปวิดีโอด้วยนะ
Oh.
Jeg jobber med klippa ใช่
<laughs>
ไหม
Yes, yes. So,
Jeg hører alt
you you can cut off.
Nej jeg
You can take off.
Nej jeg hører alt hvad du siger før jeg tager ud.
Yeah. <laughs> That's what I mean. It's not good I say when you have it on video.
โกหกไม่เนียนนะฝรั่ง <laughs> แซ่บบ่ยอง
อือฮึ
อืม อันนี้แมทธิวเพิ่นเพิ่นซิมไห้คือตามที่บอกนะจ๊ะแมทธิวเพิ่นซิมไห้แล้วเพิ่นบอกว่า อันเพิ่นไปฟุตบอลเพิ่นว่าเพิ่นบอกอีแม่เพิ่นไปฟุตบอลโอ้ยอันสิอดใจได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นซิมให้แล้วก็อยากซิมอีกจังซี่นะจ๊ะอยากกินจังซี่นะจ๊ะนั่นล่ะ กินไป
อือฮึ
แซ่บก็กิน
แซ่บก็กิน
อืม
Oh, run.
ร้อนก็เป่า
วันนี้ผมชอบ Lasagne เป็นกรอบ มันกรอบกรอบดี แซ่บปะ
Mm.
อือฮึ
The same.
ต้องใส่ข้าวโพดอีกอืม เอาอีกสิ
What? More? Oh, no way. Have problem with this?
ผมอิ่มด้วย เดี๋ยวผมจะกินหมด ต้องกินหมด ถ้าผมตักเยอะผมต้องกินเยอะด้วย
Huh?
มาทำให้กินมาซะ
Mm.
โอเค
Oh, I wanna not drink water.
Water is good for the body and health.
It's the best. But where you drink the best water?
Hmm?
North water?
Norway.
Yeah. That was really good.
Mm-hmm. The water in Norway is the best water I have ever tasted.
Yeah, it's better than bottled water.
Mm-hmm.
Yeah.
เปรี้ยว ใกล้เสร็จแล้วทุกคน
ใช้งานฝรั่งหน่อย
Yeah. ฝรั่ง have to do fix little bit in kitchen.
น้ำมันหยดนะจ๊ะทุกคน ข้างล่างนี่น้ำมันหยด น้ำตรงที่เฮาอันล้างถ้วยล้างซ้ำมันหยด เอ่อหยด เอาออกได้ เบิ่งท่อน้ำว่าเผื่อมันตันนะทุกคน เบิ่งท่อน้ำ ได้บ่ Kan ikke ta ut.
Inte ut den där, jag förstår inte varför.
เอาออกเล็กกระป๋องกระป๋องอะ เพราะว่าข่อยเบิ่งมื้อนี้แล้วมันอันนี้นะจ้ะทุกคนน้ำมันหยดแม่นบ่จ้ะน้ำมันหยดก็เลยเอา ให้อีพอ ตรวจสอบอัน ท่อน้ำ จักหน่อยแน่วะ เลยได้แบบนี้แหละจ้ะ <laughs> อ่ะช่วยช่วยพ่อยกสิเล็กเอ้ย
Det där kan inte lyfta, det kommer att köpa.
ไหนดูลูก
Du får det här. Så såna.
Nära nära
Så under bara.
Så ja.
Ställer vi i den. Känner hand. Måste i på de här.
อืม ได้ได้ไหม เออ ได้แล้ว
Ja.
ได้แล้ว
Det är svårare att göra själv. Bra.
ทักฝรั่ง ขอบคุณนะ
Lasagne for H K for Falafel. Och så det foto Matthew också. He had me to eat when he come from football.
Lasagne ห่อขาว
Yes. Oj. This is enough for me, I think. Yes, I think.
แล้วก็มีผักตรงนี้ผักสด
Yeah, and I do this. And this I you don't like, so I take it. Only you need paprika, Alexander?
Yes.
Some of this.
ห่อขาวพรุ่งนี้โอเคทุกคนวันนี้พอแค่นี้ครับนี่ปักกันครับพบกันครับสวัสดีครับมาลุงดูสมบูรณ์ Family YouTube Channel ขอบคุณครับบ๊ายบาย
Bye.